สวัสดีชาวเทรดเดอร์ 335 Academy ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับ ในสัปดาห์นี้แล้วกันนะครับ เรามาทำความรู้จักการเรียนรู้ในการเป็นเทรดเดอร์ การเทรด Forex กับพวกเราใน 335 Academy แล้วกันนะครับ ในอาทิตย์นี้ เราจะเริ่มต้น กับการเรียนรู้ในเรื่องที่ทำให้ทุกท่านเข้ามาอยู่ในตลาด Forex แล้วมีความ safety ที่สุดเลยนะในงานลงทุนของท่านนั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับการ Copy Trade นั่นเอง การที่เราจะเอาไปนำไปใช้ให้มันเกิดผลประโยชน์กับเรานั่นเองนะครับสำหรับมือใหม่เทรดเดอร์นั่นเองนะครับ หรือว่าสำหรับคนที่ไม่มีเวลาในการเทรดนั่นเอง เราก็สามารถมีโปรแกรมตัวนี้ทำให้ทุกท่านนะครับ ได้มาใช้นะครับ ก็บอกกล่าวข้างต้นไว้ก่อนเลยกันครับ 335 Academy ของเรานะครับ ก็มีการเปิดสอนแล้วนั่นเองนะครับ ใครที่อยากจะมาเรียนรู้กับพวกเรานะครับในการเป็นเทรดเดอร์หรือว่าเป็นแบบ full time หรือ part time หรือว่าอยากจะมาเรียนรู้เพื่อ แลกแชร์ประสบการณ์ไปด้วยกัน ทางทีมงานของเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนั่นเองนะครับ ก็แล้วเราก็ยังมีตัวนี้เลยที่เราเปิด การเรียนตัวนี้มาขึ้นมานะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับได้มาเรียนรู้การอยู่ในตลาดให้ยืนยาวไปด้วยกันนั่นเองนะครับ ก็ การ Copy Trader ของพวกเรานะครับ Copy Trading นะฮะพวกเราก็มีแล้วเหมือนกันนะครับกับทีมงาน Master ของพวกเรากับ 33 Academy ของเรานะครับมี Copy Trade แล้วนั่นเองเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับว่าก่อนที่เราจะไปใช้จริงนั้น เราควรเริ่มต้นแบบไหนกันนั่นเองนะครับCopy Trading คืออะไร Copy Trading เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ภายในกันไปเลยกันครับ Copy Trading นะครับคือการนะครับลอกเลียนพอร์ตลงทุนที่ติดตามความเคลื่อนไหวของการลงทุนของนักลงทุนมืออาชีพ ก็อย่างพวกเรา 335 Academy นะครับก็จะมีทีมงาน Master ที่เป็นนักเทรดเดอร์ full time อยู่แล้วนะครับ ที่จะเป็นคนมอนิเตอร์เป็นคนที่ดูแล กราฟให้ทุกท่านนะครับ ที่สำหรับคนที่ไม่มีเวลาเลยนะครับ ที่จะมานั่งเฝ้ากราฟ หรือว่าจะมานั่งกดเข้าราคาตามที่พวกเราบอกนะครับ หรือว่าตามที่ทุกท่านเข้าเทรดนั่นเองนะครับ พวกเราก็มีทำทีมงาน master ของเรานะครับ ที่จะให้ทุกท่านนะครับ ได้มาติดตามแล้วก็ Copy Trade ไปด้วยกัน ก็คือเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ว่า Copy Trade นะครับลอกเลียนหรือว่า Copy แบบไหนนะครับ หรือว่าเราจะสามารถทำกำไรได้แบบไหนนั่นเองนะครับ ก็เป็นการลงทุนติดตามความเคลื่อนไหวของการนักลงทุนนะครับ เป็นระดับมืออาชีพนะครับ ที่มีประสบการณ์ โดยนักลงทุนต้องคอยดูแลว่านักลงทุนมืออาชีพมีกลยุทธ์การลงทุนยังไงกำลังสั่งซื้อหรือว่ากำลังขายหุ้นตัวไหน หรือว่าสินทรัพย์ตัวไหนนะครับ จากนั้นก็ทำตามอย่างไรก็ตามครับ การตัดสินใจในการลอกเลียนแบบนั้น ต้องตรวจสอบและสำรวจด้วยตัวเองนะครับ ว่าการคัดเลือก master ของเรานั้นนะครับ ว่าเขามีกลยุทธ์อะไรมีผลกำไรแต่ละเดือนแต่ละอาทิตย์หรือว่าแต่ละวันในการทำกำไรได้ทำให้พอร์ตของเราไม่เสียหายไปมากพอนะครับ เราคุณถึงตัดสินใจที่จะไป Copy เขานั่นเองนะครับนะก็ที่สำคัญนะครับต้องเข้าใจข้อดีข้อเสียของกลยุทธ์นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจไปด้วยกันเลยละกันนะครับ ก็ตลอดปีที่เราผ่านมานะครับในหลายปีนะครับต้นปีหรือสิ้นไตรมาสนะครับนักลงทุนทั่วโลกนะครับจะจับตามองกับวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือว่าเรย์ ดาริโอนะครับนักลงทุนที่มันประสบความสำเร็จที่มีชื่อเสียงระดับโลกนั่นเองครับออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าในพอร์ตการลงทุนของตัวเองนั้นลงทุนหุ้นอะไรบ้างและกำลังซื้อหุ้นบริษัทใดเพิ่มนะครับส่วนนักลงทุนไทยก็อาจติดตามพอร์ตของนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นไทยรวมถึงพอร์ตลงทุนของกองทุนรวมหรือว่าทิศทางของนักลงทุนต่างชาติที่กำลังจะเข้ามาลงทุนในตัวหุ้นใดๆนั่นเองนะครับผมนะนักลงทุนนะครับสามารถติดตามพอร์ตนักลงทุนที่เป็นมืออาชีพประสบความสำเร็จมาแล้วอาจจะรู้สึกว่าหากลอกเลียนแบบพอร์ตลงทุนแบบ Copy Trade แบบที่พวกเราทำเปิดมาให้ทุกท่านได้ลองนะครับนักลงทุนนะครับมืออาชีพแล้วจะได้ผลตอบแทนในระยะที่มันใกล้เคียงกันในเงินในการลงทุนของเราที่มันน้อยกว่านักลงทุนมืออาชีพนั่นเองนะครับแต่เราสามารถทำผลกำไรได้ใกล้ๆเขานั่นเอง คือเราสามารถได้ผลกำไรได้มากกว่าที่เราจะขาดทุน เข้าใจหรือยังครับ ก็หมายถึงว่าเราจะเป็นการลอกเลียนพอร์ตของเขานะครับด้วยการลงทุนที่ติดตามความเคลื่อนไหวการลงทุนของนักลงทุนมืออาชีพที่ประสบความสำเร็จแล้วโดยขั้นตอนเบื้องต้นนะครับก่อนตัดสินใจเราจะมีวิธีดังต่อไปนี้นั่นเองนะครับ เรามาสำรวจข้อมูลและศึกษาหุ้นที่ตัวลงทุนที่เข้าใจก่อนนะครับว่า เราควร ต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เราจะเลือกที่เราจะเทรดนะครับสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปศึกษาข้อมูลตรงนั้นแล้วนักลงทุนของเรามีการเข้าไปเทรดและศึกษาข้อมูลแบบ แบบที่เราต้องการหรือไม่หรือว่า ข้อมูลหรือว่าตัวสินทรัพย์ที่เราต้องการเทรดนักลงทุนมืออาชีพคนนั้นที่เราต้องการ Copy เขาอะครับเขา เป็นเทรดแบบเราไหมหรือว่าเขาเทรดสินทรัพย์อื่นอะไรประมาณนั้นนะครับก็เราต้องมาสำรวจตัวเองและศึกษาข้อมูลของหุ้นที่เราจะลงทุนให้ความเข้าใจก่อนนะครับว่าแม้การลอกเลียนพอร์ตแบบลงทุนหรือติดตามความเคลื่อนไหวของการลงทุนของนักลงทุนมืออาชีพที่ประสบความสำเร็จแล้วนั้นอาจจะมีโอกาสประสบความสำเร็จตามไปด้วยอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับเราก่อนตัดสินใจคือการศึกษาข้อมูลด้วยวิเคราะห์ข้อมูลหุ้นให้เป็นนะครับไม่ใช่ว่าเราตัดสินใจว่าเฮ้ยคนนี้เก่ง คนนี้เป็นมืออาชีพเราไปติดตามเขาแต่เราไม่รู้ผลภายข้างหน้าครับว่ามืออาชีพคนนี้หรือว่าเทรดเดอร์คนนี้หรือว่า master คนนี้คนที่เราไปก๊อปปี้เขาอาจจะ ทำให้พอร์ตของเราเสียหายได้ในอนาคตนั่นเองนะครับเราควรศึกษาข้อมูลด้วยเป็นปัจจัยแรกนั่นเองนะครับก็นอกจากที่เราจะไปลอกเลียนเขาแล้วนั้นเราต้องเรียนรู้ควบคู่ไปด้วยเพราะเราจะได้รู้ว่าเงินเราเข้าเราออกแล้วเราเสียหายตรงไหนเราสูญเสียเงิน เราขาดทุนและได้กำไรมาแบบไหนนั่นเองนะครับตัวอย่างเช่นนะครับวิลเลียมโอนิลเจ้าของแนวคิดการลงทุนแบบ แคนสลิมนะครับเป็นย้อนกลับไปในปีนี้ครับ1959นะครับขณะที่เขาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่การตลาด ที่คอยสั่งคำสั่งซื้อขายหุ้นเขาสังเกตว่ากองทุนนะครับสามารถสร้างผลตอบแทนได้โดดเด่นเขาจึงคิดว่าจะลอกเลียนการแบบลงทุนของกองทุนนี้ให้ทำกำไรได้ไม่ต่างกันเลยนะครับ ไม่เพียงแค่ Copy Trading เท่านั้นนะครับที่เขายังศึกษาและเรียนรู้ ว่าทำไมกองทุนนี้ถึงสร้างผลกำไรได้อย่างประทับใจด้วยการบันทึกลงไปในสมุดเช่นกองทุนซื้อหุ้นอะไรซื้อที่ราคาที่เท่าไหร่ขายหุ้นอะไร แล้วขายที่ราคาที่เท่าไหร่รวมถึงศึกษาปัจจัยข้อมูลพื้นฐานและปัจจัยเทคนิคของหุ้นและแต่ละตัวนะครับได้ผลลัพธ์คือเขาสามารถลงทุนด้วยเงินลงทุนเริ่มต้นเพียง 5,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นและเติบโตไปถึง 200,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐภายใน 1 ปี จากนั้นนะครับได้พัฒนาหลักการลงทุนของตัวเองกลายเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จในอีกคนหนึ่งเลยนั่นเองนะครับนะนี่คือคนสำเร็จของเรานะครับ แล้วต่อไปนะครับคัดเลือกนะครับต้นแบบนักลงทุนอาชีพให้เหมาะสมกับเราอย่างที่บอกข้างต้นไปครับคุณชอบสินทรัพย์ไหนคุณศึกษากับสินทรัพย์ไหนมาแล้วคุณไปเรียนรู้กับ ตัวหุ้นตัวนี้หรือว่าสินทรัพย์ตัวนี้มานะครับคุณก็ต้อง เลือกตัวต้นแบบนักลงทุนของเรานะครับที่มีสิ่งที่มันคล้ายกันนั่นเองนะครับ เลือกยังไงครับต้องเลือกนักลงทุนที่อาชีพที่มีประสบความสำเร็จในการลงทุนคือลงทุนแล้วสามารถทำกำไรได้ดีและอย่างสม่ำเสมอที่สำคัญต้องมีสไตล์และเป้าหมายการลงทุนเหมือนหรือใกล้เคียงกับเราเช่นกันครับเช่นถ้ามีสไตล์การลงทุนแบบเน้นหุ้นคุณค่าก็ต้องลอกเลียนแบบพอร์ตลงทุนของนักลงทุนหุ้นคุณค่าหรือหากชื่นชอบการลงทุนแบบเติบโตก็ต้องลอกเลียนแบบพอร์ตที่ลงทุนที่มีความเชี่ยวชาญหุ้นที่เติบโตไปตลอดไปหรือหากเป็นนักลงทุนที่ค่อนข้างระมัดระวังหรือ safe ของเรานั่นเองครับก็ลอกเลียนพอร์ตแบบนักลงทุนที่มีสไตล์การลงทุนแบบระมัดระวังเป็นต้นนั่นเองนะครับ ก็มีหลากหลายมากนะครับเป็นสไตล์ของนักเทรดเดอร์ของแต่ละคนที่เป็นมืออาชีพนั่นเองนะครับผมนะศึกษากลยุทธ์ของนักลงทุนมืออาชีพที่เป็นต้นแบบเราต้องไปศึกษาเขาด้วยเหมือนกันนะครับว่าการเทรดของเขาสไตล์การเทรดของเขาการทำกำไรของเขาหรือว่าค่าดอดาวหรือว่าค่ากำไรและขาดทุนของเขานั้นอยู่ในระดับไหนนั่นเองมีความเสี่ยงต่อเงินลงทุนที่เราจะไปคัดลอกเขาหรือไม่นั่นเองครับศึกษาประวัติการกลยุทธ์ลงทุนจัดพอร์ตลงทุนในอดีตที่ผ่านมาให้มีผลประโยชน์และเป็นผลงานที่ดีในช่วงไหนที่ผลงานได้ดีช่วงไหนและสร้างผลงานไม่ดีหรือขาดทุนเพื่อความทำความเข้าใจกลยุทธ์การลงทุนรวมถึงการให้ข้อมูลบทสัมภาษณ์ที่เกี่ยวกับการจัดพอร์ตการประเมินสถานการณ์และแนวโน้มต่างๆในเกี่ยวกับการลงทุนเพื่อเห็นว่าถึงแนวคิดลงทุนในปัจจุบันและอนาคตเช่นหากการ Copy Trading นะครับกองทุนรวมนะครับต้องศึกษาถึงนโยบายกองทุนของกองทุนรวมดังกล่าวจากหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลต่างๆก็ หรือเราสามารถถามผู้จัดการนะครับผู้จัดการกองทุนเช่นเกี่ยวกับการหาการลอกเลียนแบบลงทุนนักลงทุนต่างชาติก็ต้องดูว่าช่วงเวลานั้นเม็ดเงินลงทุนที่ไหลเข้ามาและหุ้นบริษัทนั้นๆนะครับเป็นการลงทุนแบบไหน ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับเราสามารถดูการวิเคราะห์แบบรายวันหรือสอบถามนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ได้นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการ Copy Trade นะครับมีหลายรูปแบบนะครับเราต้องลงทุนตามแบบ 100% หากนักลงทุนนะครับทุนต้นแบบลงทุนหุ้น10ตัวก็ต้องลงทุน10ตัวหนึ่งนักลงทุนต่างชาติต้องลงทุนหุ้น A หุ้น B และหุ้น C ก็ต้องลงทุนตามนั้นนะครับคือการ Copy แบบใกล้เคียงให้มากที่สุด รวมถึงสามารถลอกเลียนวิธีการจัดสรรหาเงินลงทุนโดยลอกเลียนแบบการกองทุนรวมในเบื้องต้นให้ดูว่ากองทุนรวมที่เราได้นั้นจัดสรรหาเงินลงทุนในตัวไหนสุดสูงสุดถึง5อันดับเช่นนะครับหุ้น A หุ้น B หุ้น C และหุ้น D และ E นะครับผมโดยมีการจัดส่วน 10% 9% 8% 7% และ 6% ตามลำดับนั่นเองนะครับเราต้องจัดสรรต้องดูด้วยละกันครับว่า สิ่งนั้นนะครับที่เราไป Copy ครับข้อมูลของเขาเป็นแบบไหนสไตล์การเทรดของเขาเป็นแบบไหนนั่นเองหรือว่าการเลือกซื้อเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับนะฮะ เรามาดูข้อดีข้อเสียกันบ้างสำหรับ คนที่จะเข้ามา Copy Trade นะครับอย่างที่เบื้องต้นที่กล่าวไปนะครับเป็นเกี่ยวกับ Copy Trade เกี่ยวกับตลาดหุ้นนั่นเองนะครับแต่ว่า มีคล้ายๆกันหลักการคล้ายๆกันเกี่ยวกับว่า ถ้าเราจะมา Copy ในตลาด Forex นะครับก็อย่างที่ 335 Academy ของเรานะครับตอนนี้ได้เปิดทำการมี Master ของเรานะครับเป็นตลาดเทรดสินทรัพย์เกี่ยวกับทองคำนั่นเองนะครับใครที่มีความสนใจอยากมา Copy Trade นะครับสามารถทักแอดมินของเราหรือทักเพจของเรามาได้สำหรับคนที่ไม่มีเวลานั่นเองนะครับเรามาดูข้อดีกันละกันนะครับการข้อดีนะครับของการ Copy Trade ของเรานะครับการลอกเลียนกันแบบนักลงทุนเป็นจุดเริ่มต้นให้โอกาสให้เรามีความการเรียนรู้มีประสบการณ์นะครับและเราจะได้ไปศึกษาหาข้อมูลด้วยว่าเงินเรามาอย่างไงกำไรเรามายังไงเสียกำไรยังไงนั่นเองนะครับโดยติดตามความเคลื่อนไหวของนักลงทุนก่อนตัดสินใจเข้าซื้อขายหรือรวมถึงแนวโน้มว่าต้องลงทุนอย่างไรจากนั้นก็ศึกษาเรียนรู้กลยุทธ์อะไรต่างๆเกี่ยวกับนักเทรดเดอร์ของเราและเสร็จแล้วเราอาจจะมีโอกาสเข้าไปเรียนรู้ด้วยตัวของเราเองก็ได้นั่นเองนะครับผมนะหมายถึงว่าหากใช้วิธีนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับก็จะมีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้อย่างต่อเนื่องเมื่อเรียนรู้อย่างจริงจังการค้นพบ เขาเรียกว่าขออภัยครับการค้นพบสไตล์การลงทุนที่แท้จริงของตัวเองได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับเราจะไม่เสียโอกาสจะไม่ต้องสามารถ ใช้เวลาในการเทรดได้นาน เราจะเห็นผลตอบรับหรือว่าผลกำไรที่มันได้รวดเร็วกว่านั่นเองนะครับแต่ข้อเสียนะครับข้อเสียของเราก็มีเหมือนกันการลอกเลียนแบบการลงทุนนะครับอาจจะไม่เหมาะสำหรับนักลงทุนทุกคนทั่วไปนะครับดังนั้นควรไปศึกษาหาข้อมูลทำความเข้าใจจากผู้รู้ ในข้อเท็จจริงต่างๆอย่างพวกเรา335 Academy นะครับก็สามารถเปิดสอนได้เรื่องนี้ได้เหมือนกันนะครับใครที่มีความสนใจนะครับสามารถติดต่อมาขอ เรียนกับพวกเราได้นะครับพวกเราก็จะบอกข้อเท็จจริงทั้งหมดเลยและผมขอบอกว่าตรงนี้ว่าฟรีนะครับ ฟรีเลยสำหรับคนที่อยากมาเรียนกับพวกเรา335 Academy ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะบอกตอนท้ายคลิปว่า เงื่อนไขมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ก็แล้วนะครับ คือบางทีนะครับ อันนี้ขอกลับมาข้อเสียนะครับผมนะควรทำความเข้าใจก่อนที่จะเริ่มใช้กลยุทธ์นี้นะครับ คือไม่มีนักลงทุนคนไหนที่ประสบความสำเร็จได้ตลอด มันไม่มีอะไรเป็นผล 100% นะครับ ต้องเข้าใจนะครับ การลงทุนไม่มีอะไร 100% การลงทุนมีความเสี่ยงครับ เพราะว่าเวลาไม่สามารถรับรู้ถึงข้อมูลของเขาทั้งหมดได้นะครับ นักลงทุนที่กำลังลอกเลียนแบบนั้น วางกลยุทธ์อย่างไร ที่สำคัญความสำเร็จก็ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์และลงทุนของนักลงทุนที่กำลังลอกเลียนด้วย ดังนั้นวิธีนี้จึงมีความเสี่ยงไม่กล้าการันตีว่าประสบความสำเร็จได้หรือไม่ อีกทั้งเมื่อลงมือใช้วิธีนี้แล้วพร้อมๆกับศึกษาเรียนรู้เมื่อผ่านไป คุณจะพบว่ากลยุทธ์ที่ไม่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ คุณจะรู้เองว่าเราเสียเวลามาแล้ว เมื่อเทียบกับการเริ่มต้นด้วยการเรียนรู้ด้วยตัวเอง การเรียนรู้ด้วยตัวเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับผมนะ ก็ ผมถึงบอกว่านักลงทุนทุกคนนะครับ เวลาเราไม่ควรจะให้ใคร เอาเงินของเรานะครับ ไปทำให้มันเสียหายนะครับสิ่งทุกๆอย่างนะครับ ถ้าคุณอยากได้ประสบความสำเร็จ คุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่า คุณมีเงินทุนมา คุณเอามาลงทุนนะครับ คุณ ไม่ได้ศึกษาหาข้อมูล คุณไม่ได้เรียนรู้เลยว่าเฮ้ย กำไรมายังไง มันขาดทุนยังไง และสภาวะตลาดที่คุณไปลงทุนนั้น มันมีผลปัจจัยอะไรบ้าง ถ้าคุณไม่สามารถอยู่ตรงนี้ได้ คุณก็ไม่สามารถเป็นเทรดเดอร์หรือว่าเป็นนักลงทุนที่ดีได้นั่นเองนะครับ ก็ จบไปแล้วแล้วกันครับ กับการ Copy Trading นั่นเองนะครับ ก็บอกเลยว่า อันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับชาวเทรดเดอร์มือใหม่นะครับ ว่าสำหรับคนที่ไม่มีเวลา คนที่อยากเป็นเทรดเดอร์ คนที่อยากมีผลกำไร และคนที่อยากจะลองมาอยู่ในตลาดในการเทรดแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นหรอครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาด forex ไม่ว่าจะเป็นตลาดการเทรดสินทรัพย์ทั่วไปนะครับ ก็ตอนนี้ Copy Trading ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับชาว เทรดเดอร์รุ่นใหม่นะครับ ที่ได้มาเรียนรู้มาศึกษากันนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากมา Copy Trading กับพวกเรานะครับ สามารถทักแอดมินของเรามาได้นั่นเองนะครับ ก็มา Copy กับ Master ของเราแล้วกันครับ ก็มาศึกษาข้อมูลกันได้นะครับ ว่ามาเรียนรู้ก่อนว่า ทางทีมงานเรานั้นมีสไตล์การเทรดแบบไหน มีการ Copy แบบไหน หรือว่าจะมาเป็นเทรดเดอร์เทรดเองก็ได้มาเรียนรู้กับพวกเรานั่นเองนะครับนะก็บอกเลยกันว่า สิ่งที่พวกเรานำเสนอให้หรือมอบให้นะครับ พวกเรานะครับ ไม่ได้มีการชักชวนให้ทุกท่านมาลงทุนแต่อย่างใดนะครับผมนะฮะพวกเรานะครับมีแต่สิ่งที่มอบให้ทุกท่านชาวเทรดเดอร์มือใหม่และมือเก่ามาแชร์ประสบการณ์กันนั่นเองครับ ผมขอบอกไว้ตรงนี้นะครับ ว่าพวกเรา335 Academy นะครับไม่ได้ให้ทุกท่าน มาลงทุนกับพวกเรานะครับ เพราะว่าพวกเราแค่อยากจะ ทำให้ทุกท่านนะครับ ได้มีความรู้เกี่ยวกับการเป็นนักเทรดเดอร์หรือว่าการเป็นนักลงทุน ที่ 335 Academy นะครับ เรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยละกันนะครับ ก็ฝากด้วยละกันครับสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่นั่นเองครับ จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ครับ ต้อนรับหน้าฝนเลยซีซั่นนี้เลยละกันนะครับ เรานะครับเปิดรับเทรดเดอร์มือใหม่ มาลงสมาชิกกับพวกเราหรือลงทะเบียนกับพวกเราเปิดบัญชีกับพวกเรานะครับ รับไปเลยนะครับโบนัส 10 เหรียญนั่นเองนะแต่บอกว่า 10 เหรียญนี้ พวกเรามีเพิ่มโบนัสให้อีกนะฮะ ก็แต่ว่าเงื่อนไขนะครับ ฟังให้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหากันอีกนะครับผมนะฮะไม่ดราม่านะครับ ไม่ดราม่ากับผมนะฮะฝากด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่อยากได้โบนัสแบบนี้สำหรับเทรดเดอร์มือใหม่นะครับ เฉพาะชาวเชียงใหม่ก่อนนั่นเองนะครับเปิดให้รับเทรดเดอร์ชาวเชียงใหม่เลยที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เลยแล้วกันครับ มาเลยครับมาเจอกับผมนะครับที่ออฟฟิศ Pre-Work Co-Space นะครับเชียงใหม่ชั้น 5 นะครับผมนะ อยากรู้ว่าสถานที่ที่ไหนอยากรู้ location นะครับทักแอดมินเรามานะครับภายในแฟนเพจนะครับหรือว่าติดต่อสอบถามในหน้าเพจของเรามาได้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะส่ง location แค่มาสมัครกับพวกเราลงทะเบียนกับพวกเรานะครับที่ออฟฟิศของพวกเรานะครับก็พวกเราก็จะมีสถานที่ที่นี่นะครับยืนยันตัวตนแน่นอนว่าพวกเราคือคนจริงแน่นอนนะครับผมนะไม่มีหลอกลวงแน่นอนนะครับผมนะฮะก็ฝากด้วยละกันครับสำหรับใครที่อยากได้โบนัสแบบนี้นะครับมาเรียนรู้กับพวกเรานะครับทุกอย่างคือฟรีครับที่นี่นะครับผมนะบอกเลยครับรับคุณมาเปิดบัญชีกับพวกเรารับโบนัสไม่พอและยังได้ความรู้แน่นๆกับพวกเราอีกนะครับมาเริ่มเป็นเทรดเดอร์กับพวกเรานะครับก็จะสอนวิธีทุกๆอย่างให้ทุกท่านเลยนะครับที่อยู่ในตลาดกับพวกเราเป็นความรู้ในสไตล์ของพวกเรานะครับพวกเราขอพูดไว้ตรงๆตรงนี้เลยละกันครับว่าเป็นสไตล์ที่พวกเรามีความรู้ที่เราไปเรียนมาหรือว่าที่เราไปศึกษามาพวกเราก็จะมาให้ทุกท่าน ด้วยเหมือนกันไม่แบบไม่มีกักเลยนะจัดให้แบบเต็มเต็มเหนียวเลยละกันนะครับกับเทรดเดอร์มือใหม่ของเราและถ้าใครที่เป็นเทรดเดอร์อยู่แล้วนะครับ อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรา335 Academy นะครับหรือว่าอยากมาแลกแชร์ประสบการณ์ไปด้วยกันนะครับก็เรียนเชิญนะครับ มาเปิดบัญชีกับพวกเรานะครับกับทีมงาน FP Market และ 335 Academy นะครับที่ร่วมมือด้วยกันนะครับที่ร่วมเป็น partner ด้วยกันนะครับก็มาเลยครับรับไปเลยนะครับ10 เหรียญนั่นเองนะครับผมนะ และยังไม่พอแค่นั้นครับใครที่ลงทะเบียนกับพวกเรานะครับคุณยังมีสิทธิ์ลุ้นนี่ครับ ลุ้นรับของรางวัลนะครับทุกๆเดือนเลยที่พวกเราจัดให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวร่วมรับประทานขออภัยครับเราจะมาเจอกันบ่อยๆขึ้นมารับประทานอาหารด้วยกันนะครับทุกๆเดือนเลยนะฮะเพื่อให้เรารู้จักกันมากขึ้นมาแลกแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะฮะก็เลยว่าเราอยากจะสร้าง community ไปด้วยกันกับ335 Academy ของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะก็ ฝากด้วยแล้วกันครับ พวกเรา ไม่ได้ชี้ชวนให้ทุกท่านมาลงทุนกับพวกเราหรือว่าให้เอาเงินของท่านมาลงทุนกับพวกเรานะครับพวกเรา แค่จะมอบสิ่งดีๆให้ทุกท่าน แลกแชร์ประสบการณ์ไปด้วยกันทุกอย่างของพวกเราที่มอบให้นะครับ เป็นฟรีนะครับผมนะฮะผมเน้นย้ำแล้วนะครับเพราะว่าแค่มาเปิดบัญชีกับพวกเราเท่านั้นนะครับและมาร่วมเทรดกับพวกเรานะครับพวกเราจะดูแลทุกท่านนะครับเหมือนดังญาติมิตรเลยนะครับผมนะฮะ <laughs> อ่ะฝากด้วยเลยนะครับกับกิจกรรมดีๆจากพวกเรานะครับ335 Academy ครับแล้วก็ทีมงาน FP Market ครับฝากให้ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับมาเจอกันได้ที่ P-Work Co-Space นะครับชั้น 5 นั่นเองนะครับผมนะแล้วมาเจอกับอาร์ตและก็ทีมงาน 335 Academy เร็วๆนี้แล้วกันครับแล้วภายในเดือนนี้นะครับเรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายสามารถติดต่อดูทางเพจของเราได้เลยแล้วกันนะครับก็ ขอให้ ทุกวันเป็นวันที่ดีขอให้ทุกวันมีกำไรครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเป็นเทรดเดอร์ครับ แล้วก็รักษาเงินทุนของทุนให้ได้ดีแล้วให้เติบโต ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับในคลิปนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ